สวัสดีครับวันนี้อยู่กับร้าน COPTER Bigbike นะครับผมเป็นไงฮะ หลังจากได้ชม insert สวยๆไปแล้วนะครับผมต้นคลิป มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดหน่อยดีกว่านะครับผม คันนี้ผมเป็น Kawasaki Z800 ผมสีดำดุๆเลยนะครับผม ปัจจุบันนะฮะ Z800 ยังน่าใช้งานอยู่นะครับผมมาดูรายละเอียดกันคันนี้ก็ สวยตามรูปเลยนะครับผมก็มีตำหนิการใช้งานเพียงเล็กน้อยนะครับผมมาดูใกล้ๆกันเดี๋ยวเรามาดูทางด้านขวาก่อนดีกว่า ทางด้านขวาผมก็มีกันล้มกันแข็งนะฮะ แต่งมาแล้วนะผมก็มีตำหนิ การใช้งานนะครับผม เล็กน้อย นะผมท่อผมเป็นท่อ AR นะครับผมก็ลั่นๆเลยอันนี้การกงการแข้งการล้มก็ยังสวยอยู่ นะครับผม แล้วก็มีกาดหม้อน้ำผมแต่งให้ผมไฟหน้าฮะยังสวยๆใสๆไฟเลี้ยวเดิมนะครับผม ดิสเบรกก็จานดิสก็สวยๆเลยคันนี้นะครับผมทั้งด้านซ้ายและขวานะครับผม สวยๆเลยคอท่อผมต้องบอกว่าโอ้โหเงาวิ้งเลยนะครับผมคันนี้ เจ้าของจอดอย่างเดียวไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผม แล้วก็มีการล้มกันแข้งเหมือนทางด้านเมื่อกี้เลยนะครับผม ไงคันนี้ก็สเตอร์ฮะยังเหลือๆอยู่นะครับผม ตรงแฮนด์นะก็ ตรงนี้แต่งมานะครับผมแล้วก็เป็นแฮนด์แต่ง มีกระจกปลายแฮนด์ก้านมือเบรกก้านมือคลัตช์แต่งมานะครับผม แล้วก็มีชิวแต่งกับน็อตไทเทอีกประมาณ 4 ตัวนะครับผม ชิวแต่งหน้า คันนี้รถเลขไมล์เพียง ประมาณ 21,900 นะครับผมก็ประมาณ 22,000 โลนะครับผม ชุดสีก็มีตำหนิการใช้งาน นะครับผม ไฟคันนี้เป็นไฟแต่งมีไฟกระพริบนะมีสีม่วงสีแดง ตามรูปตามคลิปเลยนะครับผม บังโคลนหน้าฮะก็ยังสวยๆยางครับผมยังเหลือๆอยู่เลยนะใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับผม เลยครับตรงนี้ก็เขาติดติ๊กเกอร์มานะครับผมก็แกะออกไปแล้วนะผมก็ นิดหน่อยนะฮะมองไกลๆก็แทบจะไม่เห็นนะครับผม แล้วก็มีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยนะฮะ โดยรวมรถก็สวยนะครับผมตามการใช้งานเลยนะเครื่องดี
จบแน่นอนขับนิ่มปกติแน่นอนคันนี้นะศูนย์หน้าหลังตรงนะเครื่องยนต์ ผ่านมาตรฐานร้าน COPTER Motorbike เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมทักแชทมาได้เลยนะผมจะส่งให้ดูเป็นพิเศษนะครับผม
แถบคันนี้ก็มีตำหนินิดหน่อยนะครับผม
มากับราคาเพียง 165,000 บาทนะผม ดาวเพียง0 บาทนะครับผมคันนี้ฟรีค่าจัด
ฟรีค่าโอนฟรีค่าต่อภาษีพรบฟรีค่าประกันนะครับผม ผ่อนนะประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับผม 48-60 งวดนะครับผม ก็ออกรถเริ่มต้นฟรีดาวน์ผมเงินดาวน์ขึ้นอยู่เครดิตของลูกค้านะครับผม คันนี้เครื่องยนต์กลไกปกติพัดลมทำงานปกตินะครับผมขับขี่นิ่มๆเกียร์เกอร์ใช้งานได้ปกติเบรกหน้าเบรกหลังใช้งานได้ปกตินะครับผมนิ่มๆเลยคันนี้สภาพ สวยๆขนาดนี้มากับราคาโปรโมชั่นนะราคาเพียงแค่ 165,000 บาทนะครับผม ฟรีดาวน์ ติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมผมออกได้บางกรณีนะผม ขอวิเคราะห์เป็นบางกรณีแล้วกันนะครับผมทักเข้ามาเดี๋ยววิเคราะห์ให้นะผมว่าแนวโน้มจะออกได้ไหมสนใจรถผมโทร 0898007156 นะหรือทักมาที่เพจร้าน COPTER Motorbike ได้เลยนะครับผม มากับราคาเพียง 165,000 บาทเท่านั้นนะราคาเราเล้าใจเลยนะครับผมจัดโปรโมชั่นกันไปได้เลยนะครับผม มาผมคุยมาเยอะแล้วเกี่ยวกับรายละเอียดตัวรถนะครับผม ไปดูเสียงท่อบนถนนดีกว่าว่าและการขับขี่บนถนนเนี่ยจะขับดีขนาดไหน ไปรับชมกันเลยครับผม ขึ้นชื่อว่า Z800 นะเป็นรถที่ขับสนุกอยู่แล้วนะผม ใครที่กำลังหาอยู่ มาจัดได้เลยนะครับผมราคาเล้าๆนะก็ฟรีดาวน์นะผมคันนี้ฟรีโอนฟรีจัดฟรีประกันนะผมก็ ลูกค้าไม่ต้องออกอะไรเลยเครดิตดีย้ำว่าต้องเครดิตดี ฐานรายได้ครับผมก็ 12,000 ขึ้นไปเนาะก็ฟรีดาวน์ได้แล้วนะผม จะฟรีดาวน์ต้องมีอะไรบ้างก็มี statement ย้อนหลัง 6 เดือน ใบสลิปเงินเดือนใบรับรองเงินเดือนอันนี้ถ้ามีก็เอามาใช้ได้เลยแต่ถ้าเป็นอาชีพ ธุรกิจส่วนตัวอาชีพอิสระก็ รูปถ่ายกิจการ statement ย้อนหลังนะครับผมประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม คลิปนี้ผมถ้าชอบลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม และสนใจรถนะโทร 0898007156 นะครับผม เพจนะร้าน COPTER Motorbike นะฮะพิมพ์ไปได้เลยใน Google ใน Facebook เจอแน่นอนนะฮะ พิมพ์ได้เลยนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะตามนี้เลยถ้าสนใจรถนะฮะ ที่ร้านนะผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ทุกจังหวัดและมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับผมหรือลูกค้าอยากจะเข้ามาสะดวกจัดไฟแนนซ์
ที่ร้านก็ได้นะครับผม แล้วก็มีบริการจัดส่งถึงปลายทางนะครับผม ทุกจังหวัดดีกว่า บริการจัดส่งถึงทุกจังหวัดเลยนะครับผม
คลิปนี้ผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ